Your Talent is my ระบบคัดลอกพรสวรรค์บทที่ 84 แลกเปลี่ยนสมบัติ เย่เทียนตบกันเสี่ยวจอเบาๆเพื่อไม่ให้มันกังวล เย่วอหลิงขอโทษด้วยมันยอมรับผมเป็นเจ้านายแล้ว เย่เทียนกล่าว เย่วอหลิงยิ้ม นั่นไม่ใช่ปัญหาสายสัมพันธ์ระหว่างสัตว์เลี้ยงกับเจ้าของสามารถยกเลิกได้หากคุณยินดีจะขายมันตระกูลเย่วอของฉันก็มีวิธี เห็นได้ชัดว่าเธอไม่ได้ละทิ้งความคิดที่จะซื้อเสี่ยวจือ ขอโทษด้วยผมคงขายให้คุณไม่ได้ เย่เทียนยังคงปฏิเสธล้อเล่นหน้าแค่สองแสนล้านจะซื้อเสี่ยวจอได้อย่างไร ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นแค่สมบัติที่เสี่ยวจือหามาให้เขาก็มีมูลค่ามากกว่าสองแสนล้านหยวนแล้ว ยกตัวอย่างเช่นหินปราณหินปราณหนึ่งก่อนมีมูลค่า หนึ่งพัน ล้านหยวนและหินลมปราณ สองพันสองร้อย ก่อนก็มีมูลค่ารวมสองล้านล้านหยวนแล้ว สำหรับเย่เทียนแล้วเสี่ยวจอมีมูลค่ามากกว่าสองแสนล้านหยวนมาก เสี่ยวจือมีพรสวรรค์ในการล่าสมบัติระดับสูง ในขณะที่หนูทองม่วงส่วนใหญ่มีพรสวรรค์ระดับอ่อนแอระดับเริ่มต้นหรือระดับกลางเท่านั้นหนูทองม่วงที่มีพรสวรรค์ล่าสมบัติระดับเริ่มต้นบวกกับพรสวรรค์ทางสายเลือดระดับสูงสุดอาจมีมูลค่ามากกว่าสองแสนล้านแต่พรสวรรค์ในการล่าสมบัติระดับสูงบวกกับสายเลือดระดับสูงของเสี่ยวจือมูลค่าของมันไม่สามารถวัดได้ด้วยเงิน ถ้าเย่เทียนขายเสี่ยวจือนั่นก็หมายความว่าเขานั้นเป็นเพียงคนโง่คนหนึ่ง ต่อให้มอบมันให้กับเย่หอยุในวันหน้าก็ยังดีกว่าขายมันไป สมบัติล้ำค่าแน่นอนว่าเย่เทียนจะต้องเลือกเก็บไว้กับตัว เมื่อเย่วอหลิงเห็นว่าเย่เทียนไม่มีเจตนาจะขาย เธอหยุดพูดและล้มเลิกความคิดที่จะซื้อเสี่ยวจือ เย่เทียนระวังตัวด้วยหนูทองม่วงมีค่าไม่น้อยถ้าอยู่ในฐานทะเลมันอาจไม่มีใครกล้าแย่งหนูทองม่วงของคุณแต่ถ้าคุณออกจากฐานทะเลมันไปไม่แน่ว่าอาจจะมีคนลงมือก็เป็นได้ เย่วอหลังกล่าวเตือน ผมเข้าใจ เย่เทียนพยักหน้า แต่เขาไม่ได้กังวลถึงเรื่องนี้เลย ครั้งนี้เขาได้รับสมบัติล้ำค่ามามากมาย เขาไม่จำเป็นต้องออกจากฐานทะเลมันไปอีกนานและตราบใดที่เขาทุ่มเทเก็บตัวฝึกฝน อัตราการเติบโตของเขาก็จะเกินขีดจำกัดจนคนอื่นไม่สามารถจินตนาการได้ เมื่อถึงเวลาที่เขาต้องออกจากฐานทะเลมารด้วยความแข็งแกร่งของเขาไม่มีใครที่จะสามารถแย่งชิงเสี่ยวจอได้อีก นายท่านท่านเป็นคนดีจริงๆเสี่ยวจอจะต้องพยายามหาเงินให้นายท่านมากสองแสนล้าน เสี่ยวจือไม่รู้ว่าสองแสนล้านนั้นคือเท่าไหร่นางรู้แต่ว่ามันต้องมีมูลค่ามากอย่างแน่นอนและนางก็ไม่รู้ว่าล่าพังแค่สมบัติที่นางหามาได้นั้นก็มีมูลค่ามากกว่าสองแสนล้านแล้ว ถ้านางนางคงจะต้องกรอกตาใส่เย่วหลิง อาศัยเงินเพียงสองแสนล้านต้องการจะซื้อข้านำข้าไปเทียบกับหนูทองม่วงตัวตัวอื่นๆได้อย่างไร ตัวข้าไม่ได้ราคาถูกเพียงนั้น นักรบผู้เชี่ยวชาญของตระกูลเย่วอกลับมาทีละคน แต่เมื่อถึงเวลาที่รอยแยกมิติกำลังจะปิดก็มีนักรบผู้เชี่ยวชาญของตระกูลเย่วอก็กลับมาเพียงหกคนเท่านั้นรวมเย่วอหลิงเป็นเจ็ดคน นักรบผู้เชี่ยวชาญตระกูลเย่วอหายไปมากกว่าครึ่ง เย่เทียนคิด โชคดีที่อัจฉริยะในการบ่มเพาะระดับสูงอีกคนของตระกูลเย่วอรอดกลับมาได้การสูญเสียในครั้งนี้จึงไม่มากนัก กลางอากาศ รอยแยกของมิติเริ่มหดตัวลงอย่างรวดเร็ว แม้แต่ราชาหยุนเหอก็มิอาจหยุดยั้งได้เว้นเสียแต่ว่าเขายินดีที่จะเอาชีวิตของตัวเองไปเสี่ยงบางทีเขาอาจจะเปิดมันไว้ได้อีกหนึ่งเดือนแต่ราชาหยุนเหอไม่มีทางทำเช่นนั้น มีนักรบผู้เชี่ยวชาญหนึ่งพันคนที่เข้าไปแต่กลับออกมาน้อยกว่าสามร้อยคน เย่วอหลิงถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ เย่เทียนไม่ได้พูดอะไรแต่ในใจของเขารู้สึกถึงความโหดร้ายของการเดินทางในดินแดนลับ หากไม่ใช่เพราะเขามีพรสวรรค์ในการรักษาระดับสูงสุดและความสามารถในการเคลื่อนย้ายพริบตาด้วยพฤติกรรมของเขาที่ตามหาสมบัติอย่างบ้าคลั่งเกรงว่าเขาคงจะตายจากการปิดล้อมของสัตว์อสูรไปนานแล้ว เห็นได้ชัดว่าสถานการณ์ของนักรบผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆนั้นอันตรายแค่ไหนการมีชีวิตรอดกลับมาก็ถือว่าโชคดีแล้ว ถ้าผู้ฝึกยุทธที่ฐานหลินไห่รู้ว่าการเดินทางเข้าไปในเขตแดนลับต้องสูญเสียนักรบผู้เชี่ยวชาญไปมากกว่าเจ็ดร้อยคนพวกเขาคงจะอ้าปากค้าง เย่เทียนคิดกับตัวเอง ในความเป็นจริงถ้าเขาไม่มาที่ฐานทะเลมารเขาเองก็ไม่กล้าจินตนาการถึงฉากที่นักรบกว่าเจ็ดร้อยคนต้องเสียชีวิต อย่างไรก็ตามในที่เล็กๆอย่างฐานหลินไห่นักรบผู้เชี่ยวชาญคือคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดการตกตายไปจะทำให้เกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ แต่ที่ฐานทัพทะเลมันมีทั้งผู้คนและคนที่มีความสามารถจำนวนมากกว่าหลายเท่าต่อให้ต้องตายไปมากเพียงใดก็ไม่ส่งผลกระทบอะไรเพราะที่นี่ยังมีนักรบชั้นยอดอีกเป็นจำนวนมากที่จะเลื่อนขั้นขึ้นมาแทนที่ในอนาคต กลับกันเถอะ เมื่อเย่วอเฟิงเห็นว่ารอยแยกมิติถูกปิดสนิท เขาจึงไม่รออีกต่อไป แม้ว่าจะมีนักรบผู้เชี่ยวชาญของตระกูลเย่วอที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถออกมาได้พวกเขาทำได้เพียงต้องรออีกสิบปีเท่านั้น ตูม เรือเหาะเหินวายุลอยขึ้นไปบนอากาศและมุ่งหน้ากลับไปยังฐานทัพทะเลมาร เรือเหาะเหินวายุจากตระกูลอื่นก็ค่อยๆบินออกไปทีละลำๆไม่นานก็ไม่เหลือร่องรอยของมนุษย์อยู่ในเทือกเขาที่กว้างใหญ่นี้อีก และสัตว์อสูรก็กลับมายึดครองสถานที่แห่งนี้อีกครั้งอย่างรวดเร็ว ตระกูลเย่วอ เมื่อเรือเหาะเหินวายุมาถึงเย่เทียนก็ออกมาจากเรือเหาะ เย่เทียนสมบัติที่คุณได้รับในเขตแดนลับเป็นของคุณ แต่สมบัติบางอย่างที่คุณไม่ต้องการคุณแลกเปลี่ยนกับหอยุทธได้หรือไม่ เย่วอหลิงถาม ได้สิ เย่เทียนเห็นด้วย เดิมที่เขาตั้งใจที่จะขายสมบัติบางอย่างออกไปอยู่แล้ว เพราะสมบัติที่เขามีมากมายจนเต็มมิติส่วนตัวและถุงเก็บสมบัติทั้งสองใบ ไปกันเถอะฉันจะพาคุณไปที่หอยุทธ เย่วอหลิงพาเย่เทียนออกจากตระกูลเย่วอและมุ่งหน้าไปยังสาขาของหอยุทธที่อยู่ไม่ไกลนัก ไม่นานก็มาถึงหอยุทธ หอยุทธแห่งนี้ใหญ่มาก เย่เทียนมองตึกขนาดใหญ่ที่มีความสูงราวห้าสิบเมตรตรงหน้าเขาและแอบตกตะลึง เมื่อเทียบกับสาขาของหอยุทธของฐานทะเลมันแล้ว หอยุทธของฐานหลินไห่นั้นเล็กเป็นอย่างมาก ในฐานทะเลมันมีหอยุทธอยู่สิบสาขาและสำนักงานใหญ่ของหอยุทธนั้นใหญ่กว่านี้มาก เย่วอหลังอธิบายเมื่อเดินเข้าไปในหอยุทธเย่วอหลังก็จัดการแลกเปลี่ยนให้เย่เทียนด้วยตัวเอง ภายใต้การจัดการของเย่วอหลิงผู้เชี่ยวชาญด้านการประเมินมากประสบการณ์มาประเมินสมบัติของเย่เทียนด้วยตัวเอง นายน้อยโปรดนำสมบัติของท่านออกมา ผู้ประเมินกล่าว เย่เทียนหยิบถุงเก็บสมบัติขึ้นมาและค่อยๆหยิบสมบัติออกมา ไม่นานสมบัติของเขาก็วางเต็มบนโต๊ะ ดวงตาของเย่วอหลิงหดเล็กลงเธอมองเย่เทียนอย่างไม่อยากจะเชื่อ มีสมบัติมากมายถึงเพียงนี้ แต่ไม่นานเธอก็เข้าใจ เธอนึกถึงหนูทองม่วงภายใต้สภาพแวดล้อมที่เป็นขุมทรัพย์ธรรมชาติของเขตแดนลับและมีสัตว์เลี้ยงอย่างหนูทองม่วง การจะหาสมบัติสวรรค์ทุกชนิดไม่ใช่เรื่องยาก นายน้อยสมบัติเหล่านี้ท่านต้องการจะต้องแลกเปลี่ยนกับหอยุทธของเราจริงๆหรือ ผู้เชี่ยวชาญด้านการประเมินพูดออกมาด้วยอารมณ์ตื่นเต้น นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นสมบัติมากมายขนาดนี้ ถึงแม้เขาจะทำงานมาแล้วหลายสิบปีก็ตาม ใช่ผมต้องการแลกเปลี่ยนมันทั้งหมด เย่เทียนพูดอย่างใจเย็น สมบัติเหล่านี้ดูเหมือนจะมีมากมายแต่ในความเป็นจริงมีเพียงหนึ่งในสิบของสมบัติทั้งหมดที่เขาได้รับมาเท่านั้นและพวกมันล้วนเป็นสมบัติที่มีมูลค่าค่อนข้างธรรมดาเขายังไม่ได้นำสมบัติล้ำค่าที่สุดออกมา เนื่องจากมูลค่าของสมบัติที่นำมาแลกเปลี่ยนนั้นสูงเกินไป เย่วหลิงจึงเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านการประเมินมาอีกหลายคน และได้ดึงดูดผู้บริหารระดับสูงของหอยุทธเขาออกมาประเมินมูลค่าสมบัติของเย่เทียนด้วยตัวเอง ครึ่งวันต่อมา ผู้ดูแลหอกล่าวว่านายน้อยเย่เทียนสมบัติเหล่านี้มีมูลค่ารวมอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ล้าน ได้แค่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ล้าน เย่เทียนพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ คอมเมนต์